ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมแล้วช่างอานนท์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Nissan Sunny Neo นะครับ ก็เนื่องจากคันนี้นะครับมีอาการเครื่องสั่นนะครับ แล้วก็มีอาการดับไปเองครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาเช็คกันนะครับว่าเกิดจากอะไรครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำการถอดน็อตเบอร์ 10นะครับที่ตัวคอยล์จุดระเบิดนะครับผมทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วก็ทำการลองดึงคอยล์ออกมาทีละตัวนะครับ ถ้าดึงมาแล้วตัวไหนนะครับ มีอาการสั่นเหมือนจะดับแบบนี้นะให้เพื่อนๆสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าคอยล์ตัวนี้มีปัญหานะครับ ให้ทำการถอดมาเช็คกันครับ อาการนี้นะครับเขาเรียกคอยล์จุดระเบิดไฟรั่วลงกาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดซ่อมคอยล์จุดระเบิดกันครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะทำการเอาคอยล์ตัวอื่นนะครับ มาลองใส่ดูที่ตำแหน่งสูบ3นะครับ
ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปลี่ยนคอยล์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการดึงคอยล์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวที่เรา test อันแรกครับผม ถ้าเครื่องอาการสั่นจะดับหายไปนะครับ ก็แปลว่าคอยล์ตัวก่อนหน้านี้มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมคอยล์กันเลยครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ ถอดคอยล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ง้างลูกยางนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็บิดตัวคอยล์ด้านข้างออกนะครับผม
โอ้ เสียไม่รู้ละ
คอยล์ก็จะหลุดออกมาได้เป็นประมาณนี้นะครับ
ไปแล้ว
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการถอดลูกยางชุดที่มันเกาะกับตัวพลาสติกตรงกลางนะครับผมเพื่อดูจุดความเสียหายนะครับผม ตัวพลาสติกนะครับ ก็จะมีรอยแตกเป็นประมาณนี้เลยครับ อาการคอยล์เสียนะครับ ก็จะเกิดจากตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ ผมมีรอยแตกทำให้ไฟรั่วออกไปลงกาวนะครับผมทำให้กระแสไฟนะครับ ที่จะต้องลงไปจุดระเบิดนะครับ ไม่เพียงพอก็จะทำให้เครื่องสั่นแล้วก็ดับได้ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ขับรถ nissan นะครับ March Note Almera นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ของผมเป็น Sunny Neo นะครับคอยล์ของผมเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ของเดิมมันจะเป็นเหล็กนะครับผมอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็สามารถสั่งชุดซ่อมมาเปลี่ยนแบบผมได้ครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชุดซ่อมเสร็จนะครับ เราก็จะเอาคอยล์ตัวที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เอามาใส่ที่สูบ3เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาลองดึงตัวคอยล์ขึ้นมาดูนะครับ ผมดูรอบๆนะครับ ว่าจะมีไฟแลบออกมาด้านข้างของตัวคอยล์ไหมนะครับ ถ้ายังมีไฟแลบอยู่นะครับ ก็แปลว่าคอยล์ตัวนั้นยังรั่วอยู่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็ไม่มีไฟแลบออกด้านข้างตัวคอยล์แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจชุดซ่อมคอยล์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ link ทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ราคานะครับก็4ตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทครับ และรถที่มีอาการเครื่องสะดุดดับเองเร่งไม่ค่อยติดเท้าก็จะกลับมาใช้งานได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ก็ทิ้งท้ายคลิปสักนิดนึงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะเปลี่ยนชุดซ่อมคอยล์เองนะครับ แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมท้ายคลิปก็จะมีสอนแบบละเอียดเลยครับ